สวัสดีทุกคน ตอนนี้มันก็เร่งทำบ้านให้มันเสร็จเร็วๆ แล้วตอนนี้นะ จะเร่งทำบ้านให้มันเสร็จเร็ว มารับผิดชอบเด้อ ข้อยนอนคนเดียวอ่ะ <laughs> พี่ดิเรกสวัสดีครับนะ เพิ่นก็เร่งทำบ้านแล้วครับ พี่น้องเอฟซี อย่าให้มันทันปีใหม่ดิ ปีใหม่เขาก็สวดมนต์ข้ามปี อีนี่จะเซิงข้ามปีใช่ไหมนี่
เซิงข้าม
เซิงข้ามปีนะครับ พี่น้อง ว่าเขามีแต่สวดมนต์ข้ามปี <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เร่งทำสนามรบเด้ โอนเงินมาให้การสร้างบ้านเด้ โอนให้เป็นแสน บอกว่าจะโอนให้อีกแล้วบ่
เขาส่งสติกเกอร์มา 200 ก่อน แยบๆ
เออ ส่ง 200 อีกวันนี้ เยิ้บๆ
นะ เยิ้บๆ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่เป็ดของหนูนะ
เยิ้มๆ
เยิ้บๆ เช่นกันค่ะ <laughs> โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซีนะ เซิงข้ามปี เออ นะ แต่ว่าเขาสวดมนต์ข้ามปีได้พี่มิตร อีนี่สิเซิงข้ามปีทีนี้ <laughs> ว่าได้ปีใหม่เนาะ ข้าวใหม่ปลามัน ข้าวใหม่ปลามันพี่เอ้ยนะ ตามคำโบราณเขาเว้าล่ะนะ ข้าวใหม่ปลามันเนาะ โอ้ย นะครับ เออ ยามหนาวเนาะ ยามหนาวก็ โอ้ย กอดของดำก็เบิ่งเอาแล้วครับ อันนี้
ของดำมันเป็นจังได๋
ฮะ
มันกอดอุ่นบ่
โอ้ย นะครับ ปิดไฟก็เห็นตัวแขวนั่นนะ <laughs> จักกูใส่ละบัดนี้ จักไปใส่บัดนี้ ไอ้มือค้ำหาแล้ว <laughs> จักคู่อยู่หม่องไหนแล้วบาดนี้ โอ้ย ตายแล้วนะ <laughs> จักย่างถอยหน้า จักย่างเดินหน้า จักย่างถอยหลังแหละครับเนาะ <laughs> เออ นะ ว่าอะไรบักไหลว่าแปรเบิดนะครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> อีนี่ย่างถอยหลังบ่ สิว่าแต่มันแปรนะ บักไหลว่า ได้ยินว่าบักไหลพูดว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดนมได้บาดนี้ครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> เอาซ้ำหัวเด็กน้อยนี่เพิ่นว่า เบิ่งก่อนนะ บักห่านี่คือเว้าใส่กูเด้อเพิ่นว่า
มันเว้านำกู มันหันหน้าหรือหันหลังบ่
<laughs> นี่นะคะ เหมือนบักไหล เหมือนทีวีจอแบน บักไหลว่า <laughs> เบิ่งก่อนนะ บักห่านี่คือเว้าใส่กูว่าทีวีจอบอกจอแบนเนี่ย กูสิเอาคือหัวซ้ำหัวเด็กน้อยนี่เพิ่นสิว่า <laughs> เอามันย่างมันโดนหน้าโดนหลังโดนมันน่ะ นะครับ หัวนมสปูตีนนี่มันนะ <laughs> เออ มันก็ฟ้าวเซิง ไว้ปีหน้า ย่านบ่ได้เซิงบ่
เซิงไว้เพื่อคือช่างตั้มนี่บ่
เออเซิงไว้เพื่อเนาะ <laughs> เอ้า มื้อหนึ่งก็กุ้มแต่สามมื้อพู้นแหล้วนะครับ พี่น้อง FC เออ ไปถมหลุมหน้าเถอะบ่ <laughs> มันก็สิเฮ็ดหมดล่ะพี่เอ้ยนะ นะครับ กูกะว่าจะ โอ้ย พี่เป็ดจะทำให้ทุกอย่างไหนนะครับ จะทำให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำหน้าทำนม บัดนี้ทำหมดเลยเลย ผิวดำๆ ก็จะเอาให้ขาว <laughs> เออ เบิ่ง มันก็ว่าสิกู แต่ว่ากูแหล่ แต่ว่ากูดำ แต่ว่ามึงเด้อ บัดนี้ เออ นะครับ พี่น้อง FC จะเอาแบบขาวๆ เลยได้บัดนี้ ถ้าปิดไฟนี่ โอ้ย แหล่ปานนั้นเห็นตัวแข้วแล้วครับ พี่น้อง FC เออ เห็นฮูก็บ่เห็นได้บัดนี้ มือกำหาวแล้ว <laughs> โอ้ย ตายแล้วชีวิตนะครับเนาะ นะครับ ถ้าเมื่อนี่แหละ เขาจัดงานนี่นะ มีคนตุยแน่นอนเลย ตุยแน่แหละครับ ยิ่งเห็น FC เขาเหนียวแน่น โอ้ย นะครับ ตุยแน่นอนทีนี้ แต่ FC ตัวเองหายหมดทีนี้ <laughs> หายหมดนะครับ ถึงจะอะไรพ่อพระเอกจะเข้าไปอยู่ด้านใน แต่ทำไมเขาถึงเหนียวแน่น นี่แหละครับ พี่น้อง FC คิดดูดีๆ ฮะ มันหายไปเกาหลีมาบ่ ไปเสริมงาม <laughs> ย่านอยู่ <laughs> มันหายไปเกาหลีมาแล้วนะ ราศีมันไม่มีเลยนะ ตอนนี้มันจะไม่มียังไงครับ มันจะมีได้ยังไง หน้าแล่ หน้าดำ หน้าเศร้านะ มันจะมีราศีไหมล่ะ มันไม่มีราศีเลยพี่เอ้ย <laughs> อย่าไปพูดเรื่องราศีนะ <laughs> ต้องอะไรนี่ โว้ย ไฮเตอร์อย่าไปเว้าครับ <laughs> อย่าเว้าไฮเตอร์นะครับ เป็ดโปยังเอาบ่อยู่ <laughs> เออ ขนาดเป็ดโปยังบ่อยู่เลยครับ <laughs> เอาแบบฟองอันฟดบอกๆ ก็บ่อยู่ครับ <laughs> นะครับ เอาไม่อยู่ ไม่อยู่ จะไปเว้าเลยเรื่องนั้นนะ <laughs> เออ ฮะ มันยังบอกว่าให้ไปทำก้นเหรอ บอกว่าให้ไปทำก้นบ่ อ๋อ
มันแปรก็ยังว่ามันแปร
มันแปรบ่
มันบ่มีหยังเลย นมก็บ่มี ดากก็บ่
เออ มันมีแต่ราคีราคะบ่ บักไหลบอกว่าอะไร เออ เหมือนทีวีจอแบน บักไหลโกรธเลยทีนี้ มึง บักไหล <laughs> มึงจะไปเฮ็ดนมสำรวจเด็กน้อยมันว่านะพี่น้อง FC <laughs> มึงอย่าเว้าใส่กูเลย เพิ่นว่าบัดนี้ นะครับ เสื้อในโลสั่งพิเศษ <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ ส่ำฝาไฮโลแล้วครับ นมน่ะนะ <laughs> มันสิเอาส่ำฝาไฮโลแล้วครับนะ นมมันน่ะนะ จะว่ามันเล่นบ่ โอ้ย แต่ใหญ่ปานนั้นโห นมมันสิบ่ส่ำโปรตีนพุ้นบ่ นะครับ พี่น้อง FC ย่างมันจะบ่โดนหน้าโดนหลังซะบ่บัดนี้ เอา มันจะบ่เจ็บแอวซะบ่ดอบัดนี้ครับ <laughs> ตายแล้วชีวิต <laughs> โอ้ย นะ เนี่ย เว้าอีนี่บ่จบบ่สิ้นดอกนะฮะ ถึงเขาจะไม่มีพ่อพระเอกนะ ก็ยังจัดงานได้ ต้องร้องเพลงอะไรนะ ของนิกนิรนาม ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย บ่ อะไรนะ แล้วมองอะไรนะ แล้วเศร้า <laughs> อ๋อ ของนิกนิรนาม <laughs> โอ้ย ตาย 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 จำไม่ได้นะครับนะ ต้องร้องเพลงนิกนิรนามบ่ รอยไถเป <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC ไม่อยากจะพูดนะ โอ้ย พรุ่งนี้ก็คนมาเยอะนะ นะครับ ด้วยแรงศรัทธา
ให้มันรู้ไปสิว่าไม่มีพ่อพระเอก
ใช่ ให้มันรู้ไป นี่เขายังมีแรงศรัทธา FC ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วปีนี้ก็จะบ่งบอกถึงอะไร ถ้าไม่มีพ่อพระเอก แต่ FC เขายังเหนียวแน่นยังศรัทธาเหมือนเดิม เห็นไหมนะครับ แล้วเขาเชื่อมั่น เพราะตัวมึงเป็นคนพูด นะครับ FC เขาไม่ได้โง่นะ เขาไม่ได้ปึกนะ กูจะบอกให้นะ